สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมขามาแนะนำนะคะ Fortuner นะเป็นปี 2018 นะคะคุณผู้ชม Fortuner ตัวนี้นะคะเป็น 2.4 ตัว V นะคะสีดำปี 2018 นะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูเลยบอกเลยรถสวยสภาพดีนะคะคุณผู้ชมขาคันนี้นะใครที่หารถ SUV รถครอบครัวรถ 7 ที่นั่งนะคะไว้ใช้งานนะคะรถสวยสภาพดีแน่นอนนะคุณผู้ชมให้ดูเลยเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะรอบๆก่อนเนาะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้สีดำรถสวยแน่นอนนะคะคุณผู้ชมขา นี่เลยให้ดู รอบๆนะคะตัวนี้นะ 2.4 ตัว V นะคะคุณผู้ชม SUV ใครที่หารถ 7 ที่นั่งนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะมาดูนะข้างในนะคะ ข้างในคันนี้นะคะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะคุณผู้ชม นี่ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะคุณผู้ชมคะให้ดูเลขไมล์คันนี้ไมล์นะคะวิ่งมาแค่ 100,000 นะคะกับตัวนี้ 101,000 โลนะคะคุณผู้ชมคะนี่เลย จอ DVD มีกล้องหลังนะคะตัวนี้นะพวงมาลัยเขาก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคุณผู้ชมมีปุ่ม cruise control นี่เลยเบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้อันนี้จะเป็น central lock เนาะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะรถ7ที่นั่งนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยสวยมากนะคะ นี่น้องเขาเป็นเบาะสีเป็นเบาะสีออกแบบสีน้ำตาลนะคะคุณผู้ชมนี่ชมเขานะจะปรับเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะตัวนี้นะนี่ข้างหลังเป็นปรับไฟฟ้าพับเบาะได้เก็บได้นะคะนี่เลยปรับไฟฟ้าสำหรับเบาะนะใครที่ของเยอะเนาะก็สามารถพับเบาะนะคะเข้าไปได้เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมคะบอกเลยสะดวกสบายนะคะคุณผู้ชมนี่คันนี้นะ เดี๋ยวให้มาดูนะคะคุณผู้ชมคะ นี่เลย นี่สวยมากนะคะรถครอบครัวใครที่ครอบครัวนะตามหารถ SUV นะคะราคานะคะ งามๆนะคะสวยๆนะคุณผู้ชมนี่เลยจอ DVD นะคะคุณผู้ชมคะตัว V เนาะเกียร์ออโต้นะคะเบาะนะเขาจะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะคู่หน้านะคันนี้ AIRBAG ABS พร้อมครบนะคะนี่เลยสวยมากนะคุณผู้ชม สำหรับใครที่ได้ไปนะตัวนี้นะคะนี่เดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องให้ดู นี่ เดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้ นี่ 2.4 ตัว V นะคะคุณผู้ชมค่ะ 2.4 ตัว V เครื่องเดิมๆนะคะใครที่หาอยู่นะตัวนี้นะคะหรือว่าราคานะคะใครที่สนใจเนาะสามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชมคันนี้นะราคาเพียงนะคะ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันหรือว่าโทรเข้ามาได้ 081-820-9774 นะคะ คุณเมธีนะ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่เครดิตดีนะ ต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะคะคุณผู้ชม นี่เรามีดอกเบี้ยพิเศษด้วยแคมเปญเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมขาฝากไว้ด้วยนะ ราคาเพียง 959,000 บาท ปี 2018 นะคะ 2.4 ตัว V นะฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ